ตอนนี้ ราชรถราชยาน ที่จะใช้ในงานพระเมรุมาตรสมเด็จพระพันปีในครั้งนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการซ่อมเพราะของเหล่านี้เป็นของที่ต้องใช้งานจริงต้องชักลากจริง โดยเราจะร่วมกันระหว่าง กองทัพก็คือกรมสรรพาวุธทหารบกและกรมอู่ทหารเรือ กรมสรรพาวุธทหารบกนั้นจะดูเรื่องล้อและก็เพลาอย่างที่พี่ได้บอกแล้วว่าเป็นการใช้งานจริงจะต้องมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ทางกรมอู่ทหารเรือก็จะมาช่วยในเรื่องของเชือกและการชักลาก ในส่วนของกรมศิลปากร เราจะทำในเรื่องของการอนุรักษ์ด้วยขบวนการวิทยาศาสตร์ ก็คือการทำความสะอาดฝุ่นละอองต่างๆเสริมความมั่นคงให้กับเนื้อไม้ที่เป็นองค์ประกอบของราชรถที่เป็นโบราณวัตถุอย่างหนึ่งอายุแต่ละคันก็ร่วมร้อยปีหลังจากนั้นสำนักช่างสิบหมู่จึงจะทำการตกแต่งให้สวยงามโดยการลงรักปิดทองประดับกระจก ซึ่งอันนี้ก็ตอนนี้ทางกรมสรรพาวุธทหารบกได้ทำการถอดล้อและเพลา ของราชรถอย่างเช่นพระมหาพิชัยราชรถเนี่ยไปทำการซ่อมแล้วนักวิทยาศาสตร์กำลังทำความสะอาดตัวราชรถและราชยานที่จะใช้ในงานอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับจะเสร็จไม่เกินเดือนกันยา ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการซ้อมซ้อมลากซ้อมใช้งานจริงก็ เรียนว่าทุกงานที่กรมศิลปากรรับผิดชอบในเรื่องของการออกพระเมรุนั้น เราทำอย่างสุดฝีมือด้วยความตั้งใจและด้วยหัวใจที่จงรักภักดี